คนที่6นี้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
น่าจะสู้แดงไม่ได้
ข่าวเปรียบมวยเปรียบมวย
ว่าสู้แดงไม่ได้นะ
ด้วยนะหัวหน้าคณะนักมวย
ถ้าเล่นก็เล่นแดง
21 เมษายน 21 เมษา เปรียบมวย
ดีไม่ดีจะครบยกด้วย
ที่ว่าการกำนันตำบลยางโยภาพบ้านหนองสองห้องหมู่ที่ 5 อำเภอม่วง 30 เปรียบ 21เมษา
น่าจะมวยคนละเกรดผมว่านะ เพราะว่าฝั่งนู้นเพิ่งต่อยไม่กี่ครั้งเองนะ
ชก 14 พฤษภา
แต่ฝั่งนี้นี่โอ้
ไปเปรียบกันค่ะซึ่งจัดโดยท่านกำนันสมยศโหลยาพร้อมด้วยชาวบ้าน เปรียบ ที่ว่าการกำนันตำบลยางโยภาพบ้านหนองสองห้องหมู่ที่ 5 ยางโยภาพม่วง 30 นะ 21 เมษาไปเปรียบกันจ้า
เอาละครับมาดูครับคู่นี้ครับ ทางด้านแก้มสยามนี่ไหว้ครูฉบับย่อเสร็จไปแล้วนะครับ ไหว้ครูอยู่ขณะนี้ลูกหลานพี่น้องจากบ้านตูมนะครับนี่ ลูกศิษย์ของอาจารย์อิทธิศักดิ์พรหมพัก บ้านตูมในอำเภอศรีรัตนะนะครับ บ้านตูมตำบลตูมครับบ้านที่จัดมวยบ่อยที่สุด นี่ครับรายรำอยู่ขณะนี้ครับกระเบนขาว เก่าเก๋าเกมแล้วครับรายนี้ วันนี้มาเจอแก้มสยามครับลูกหลานพี่น้องอำเภอสำโรงนะครับ ลูกสาวสุธิรักของเพชรแสงโสมศิษย์ครูอินครับ บ้านพลเมืองนนท์กันเลนครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับทางด้านแก้มสยาม วันนี้มาเจอจอมเก่าอย่าง กระเบนขาวครับอะไรจะเกิดขึ้น
อัญมณีมา 2,000 อัญมณีมา 2,000 คู่ต่อสู้ติดต่อ
ทำไมมวยหม้อน้ำทุกวันนี้เดิมพันน้อยจัง
คนที่6 ติดต่อ ทีมงานผู้บรรยายด่วนเลยนะครับ มีคนต้องการพบ
หรือว่า
คู่นี้รางวัลพิเศษไม่มีนะครับไม่มีแรงกดดัน
เจอตัวเก่งอย่างเดียว
ก็ต่อยกัน3ยกนะครับ
ปกติยังไม่ได้ต่อยมันต้องเป็นหมื่นสองสามหมื่น
บางทีท่านบอกว่า ไม่มีรางวัลพิเศษก็ขอต่อย5ยกหน่อยมันจะสูสีคู่ขี้เพิ่นว่า ต่อยไปก็คือเก่าเพราะฉะนั้น3ยกก็พอครับ อาจารย์เพียรมาลักครองครับ จากกลุ่มใหญ่อำนาจเจริญนะครับอาจารย์เพียร ก็ตัดสินมวยมานี่ก็ไม่ต่ำกว่า30 กว่าปีแล้วนะครับ อ่ะ3 ยกนะครับท่านผู้ชมครับ ครูออสจาก สำโรงวิทยาคารนะครับนี่ เอาละครับมาดูครับ
เอายกที่หนึ่งอ่ะ เอาชมมวยชมมวย
เอาละครับ จบเร็วได้ก็จบเลยนะครับดูว่าจะจบเร็วหรือจบช้าคู่นี้3 ยก เอากระเบนขาวเดินใส่แล้วล็อกเอวล็อก แก้มวันนี้แก้มยาวกว่า รุ่นน้องจากสำโรงรุ่นพี่จากบ้านตูม เอาละครับกระเบนขาวจับมาตีเปิดยัดคืน
โอ้ยสามยกสามยก
ดูครับศอก คู่นี้เน้นที่ในทั้งคู่นะครับ เอาละครับแก้มใส่แล้ว แก้มขวางเอาไว้
กระเบนขาวนี่แดงแก้มสยามน้ำเงิน
ครับ แก้มลูกสาวสุดที่รักของเพชรแสงโสม นี่ดาวรุ่งดวงใหม่จากสำโรง ดูการขวางครับ ขวางเอาไว้ไม่ให้กระเบนขาวตีได้ถนัด กระเบนขาวก็ไม่ยอมครับนี่พยายามจะตีแล้วก็ขวางเอาไว้
โอ้สูงยาว ดูลูกสาวชกก่อน
โอ้โหดักด้วยเข่า
ดูลูกสาวชกก่อนตอนนี้
กระเบ นขาวเข้าไปล็อกใน พยายามจะตีรุ่นน้องให้ยุบให้เหี่ยวให้ได้นะครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
รุ่นพี่จากบ้านตูมศรีรัตนะ เอาละครับเข่า แก้มพยายามใช้วิธีขวางและแทง ขณะที่ กระเบนขาวต้องล็อกต้องเกาะ ถึงจะตีมีหมัดนำไปก่อน เอาละครับแก้ม แม่ ถีบเข้ามาแก้มเตะขวา เอาละครับระดมศอก ตีเข่าซ้าย
โอ้ย ยกหนึ่งยกหนึ่ ผ่านไป
โอ้โหนี่ครับ สถานการณ์ก่อนชกกับหลังชกเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ขาดมาเก้าอี้มาครับทีมงาน เราไล่เรียงไปตอนนี้ ยันคู่สุดท้ายเลยนะคะ คู่ต่อไปอย่าช้า ตอนนี้เป็นกระเบนขาวกับแก้มสยามคู่ต่อไปอัญมณีกับ แก้วมาลัย แล้วก็ต่อที่จมูกเพชรพัทรศักดิ์ ฟังด้วยนะคะ13 14ก็พลอยเพชรน้ำบาท15เพชรแสงสม MM 16แสนร้ายเพชรมงคล แล้วก็จะต่อที่แสนเชิงเล็กเพชรแสงทอง ซุปเปอร์เจ๋งภูวนาถ กระเสมกับเสือน้อย แล้วก็
จอมภพเล็กยอดดนัยนะครับ
จอมภพเล็กยอดดนัย
น่าจะ ส่งท้ายกันตอนนั้นแหละถ้าไม่มีอะไรมาเพิ่มเติม พอตี้เห็นแล้ว สารวัตรโลกเงินนี่แน่นอนอยู่แล้ว25พบกันนะครับตลาดบิ๊กไน อย่าลืม พี่น้องสำโรงเราต้องไปกันเยอะๆเหมือนวันนี้ที่ตลาดบิ๊กไนครับ25 เมษายนหลังสงกรานต์ เอาละครับรักใครชอบใครครับท่านผู้ชม ชอบมวยมาจาก ศรีรัตน์เชียร์แดงครับชอบมวยสำโรงบ้านเราเชียร์น้ำเงิน ทีมงานอาจารย์อิทธิศักดิ์พรหมพักส่งเข้าประกวดวันนี้ คุณครูโรงเรียนวัดตูม แก้มลูกหลานบ้านพลเมืองนนท์กลิน โอ้ยเข่ายาวๆแหลมๆเสียบยัด โอ้ศอก เอาแล้วกระเบนขาวนี่ต้องฮึดต้องลุยแล้วครับ อย่าให้รุ่นน้องได้ใจ ต้องเอาคืนให้ได้ ดูครับ แก้มแกก็กันเอาไว้ แก้มสยาม แก้มสยาม ทีบ
ยกสองยกสอง
เดินเข้าไปกระเบนขาวกระเบนขาวรุ่นพี่ ชกมาก่อนชกมาก่อน แก้มสยามวางแข้งซ้าย โอ้ยมีหมัดบวก เอาละครับ ทีมงานครูออส สรีระแกไม่เสียเปรียบนะครับ ทางด้านแก้มสยามนี่ชกกับใครแกยาวกว่าทุกที สูงยาวได้คุณพ่อครับเป็นของโสมเอาบวกศอกบวกศอก โอ้ กระเบนขาวก็ต่อยไปด้วยมองไปสั่งไปด้วย ผ่านไป
สองยกผ่านไป คู่ไหนมียอดเท่าไหร่ก็รีบแจ้งมานะคะ ว่าเราไล่เลียงไปกันเยอะพอสมควรฝ่ายทุนการศึกษาของเราว่างอยู่ค่ะ แม้จะเป็นอาจารย์ปรีชาอาจารย์เพชรหรือว่าคุณหมอสมควรนะคะฝ่ายทุนการศึกษา
ครับ วันนี้ก็วันที่10นะครับ11นะครับ2โซนนะครับพี่น้องอย่าลืมครับไปต่อกันที่บ้านปะอาวกับบ้านนานวล12ครับ2โซนเหมือนกันครับท่าไห กับ สว่างน้องเสือเจรุ่งนะครับอย่าลืมครับเจรุ่ง คู่สำคัญวันนี้ ครับโอ้33คู่ไปดูทางด้าน เพชรนำโชควันนั้นจะเจอกับทางด้านสินจักรนะครับ เพชรนำโชคสจสนุกเกอร์ กับสินจักรวินอุบลนะครับ แล้วก็ยังมีน้องเล็กศักดิ์เจดงอะไรซิ่งครับลูกหลานบ้านเราอย่าลืมตามไปเชียร์ครับเจอเหล็กเพชรสิทธิ์ออสการ์โอ้น่าดูมากครับ ดู2คู่นี้ก็คุ้มแล้ววันที่12นะครับ
ติดตามกับพี่น้องคะ
นอก
ใกล้โซนไหนก็ไปโซนนั้น
จากนี้ยังมีมวยต่างประเทศอาหลูเอสโกป้าอุบลนะครับแล้วก็เจอกับซุปเปอร์บอล เสียเตอร์ทุ่งใหญ่ฮารีนาสิทธิ์หนึ่งอุบลครับจากชัยนาเจอหญิงสุสิงห์สุรันชัยครับโอ้ มวยดีๆทั้งนั้นเลยครับ12พบกันที่ สว่างน้องเสือครับเจรุ่งคนสวยให้ประกาศครับ ทีมงาน
บนเวทีตามต่อ
คู่นี้ก็มาดูครับ สาวสวยจากบ้านตูมเจอสาวสวยจากสำโรง อุบลกับศรีสะเกษศรีสะเกษกับอุบลครับ เอาละยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายมีอะไรจะโชว์รีบเอาออกมาสองสาว สองสาวสวยสองสาวสวยอ่ะออกอาวุธออกอาวุธ โอ้โห นี่ครับเอาละครับ รุ่นน้อง โอ้ อย่างนี้รุ่นพี่ต้องเดินเข้าใส่นะครับ พยายามจะเร่งขึ้นมา จะเทเขาเราก็ลงไปด้วย อ่ะ มีมาอะไรครับชมรมแท็กซี่มาแล้ว ยกสุดท้าย จบแล้วครับจบแล้วรอผลสักครู
สักค่รู่ค่ะ
อาจารย์วรกิจผู้กองทิติพลอาจารย์ทีเด็ดสามชายผู้ให้คะแนน คำตอบสุดท้ายอาจารย์เพียรชูมือไปที่ แก้มสยามสิทธิ์ครูออด
ยินดีด้วยค่ะ
ให้กำลังใจกระเบนขาวออิทธิศักดิ์ด้วยครับ
ครับ